เกมซิ่งซิ่งเหมาะกับคนซิ่งซิ่งสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม TonVillages ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้การแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆกันไปแล้วสำหรับตัวของงบน้อยก็เล่นได้อีกหนึ่งเกมที่เป็นกระแสในช่วงนี้ใน Telegram นะทุกคนนะก็เป็นหนึ่งเกมทุกคนสนใจกันเยอะนะครับแล้วก็ยังงงๆนะคลิปนี้อาจจะไม่ 100% ในการอธิบายนะครับแต่ก็จะให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายที่สุดในวิธีการเล่นเบื้องต้นละกันนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับสำหรับในเรื่องของตัว TonVillages เนี่ยนะก็ราคาเหรียญ To the Moon นะครับ แต่ บางคนก็คืนทุนแล้วนะครับก็ผมว่าหลายๆคนที่เริ่มต้นแรกๆน่าจะคืนทุนแล้วนะคืนทุนอย่างรวดเร็วผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นกระแสได้ไงแต่ระบบของตัวเกมเนี่ยมันไม่เหมือนใครนะทุกคนอ่ะโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆจะมาเล่นเนี่ยเพื่อนๆต้องเตรียมตัวของทอนไว้นะครับเพื่ออัพบ้านนะเราจะเป็นชาวบ้านนะครับเราจะไม่เป็นตัวของตัวคิงนะครับหรือว่ากษัตริย์นะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันจะใช้ในเรื่องของการบูตทหารถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเราเล่นเป็นชาวบ้านซื้อบ้านอัปเกรดบ้านแค่นี้ก็พอนะโอเคนะครับเพื่อนๆจะต้องอัปเกรดในเรื่องของตัวเลเวลนะครับตอนนี้ผมอยู่เลเวล2 1วันผมจะได้ตัวของเหรียญนะครับเหรียญตัวของ VLLG เนี่ยอยู่20ก็คือถ้าตอนนี้ก็คือ2บวก2นะครับบวก2 2ชั่วโมงนะมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะเราก็สามารถกดนะครับตอนที่เราจะกดเอาเนี่ยเราจะเสีย 0.1 แปลว่าเพื่อนๆต้องคำนวณดีๆนะครับคำนวณดีๆนะกดมั่วซั่วนี่คือ 0.1 นี้ราคาแพงนะครับ <laughs> ค่าแก๊สแพงจังวะ <laughs> เนาะแพงจริงนะครับอ่ะทีนี้นะครับก็เทคนิคตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะอัพไปถึงเลเวล3ต้องใช้4เดี๋ยวผมจะมาอัพให้ดูด้วยนะเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับก็ตรงนี้สามารถกดเคลมได้เดี๋ยวจะมีกดเคลมด้วยนะครับแล้วก็สามารถซื้อนะครับตัวของ VLLG นะครับเพื่อที่จะมาจ้างทหารนะครับผมตรงนี้นะสามารถจ้างทหารนะครับก็ถ้าเราจ้างทหารเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาสู้กับคนนี้กระเป๋าคนนี้นะเราเป็นได้แค่1คนนะครับส่วนตัวของเป็นคิงเนี่ยจะได้กินภาษีนะครับภาษีจากไหนก็ภาษีจากไอ้ที่เรากดรับเนี่ยแหละ 0.1 นะครับมันจะเป็นส่วนแบ่งของตัวเกมแล้วก็ ของคนที่เป็นกษัตริย์ด้วยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมอธิบายผิดนะเรื่องภาษีนะครับแต่คนที่เป็นคิงเนี่ยจะเป็นได้แค่คนเดียวแปลว่าใครที่อยากจะเป็นโนหนึ่งแห่งวงการ ตัวของนักรบนี้เพื่อนๆก็มาสู้นะครับกด Attack แล้วสู้ไปเลยนะจ่าย 0.1 ทุกอย่างแม่งจ่ายหมดเลยนะครับถ้าตอนนี้คือของผมเนี่ยผมมี202ผมจะไปสู้คนนี้ผมน่าจะสู้ไม่ได้นะครับก็คือ damage แม่งต่างกันเยอะมากถ้าผมจะสู้เนี่ยคือถ้าผมชนะนี่ผมได้ <laughs> หวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ย89 ทอนเลยเพื่อนๆนะครับใครที่เป็นสุลต่านนะครับอาจจะเหมาะในเรื่องของตัวคิงใครที่สนใจเป็นโนหนึ่งนะครับเพื่อเราได้ประสาทมาแล้วเราก็ขิงในกลุ่มเลยนะครับว่าเป็นโนหนึ่งนะ <laughs> เอาเลยเต็มที่นะครับต่อไปก็ฟังก์ชัน earn นะครับตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว reference แล้วก็กระเป๋านะครับเชื่อมต่อกระเป๋าให้เรียบร้อยนะ ตามนี้เลยนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับระบบเกมตรงนี้นะก็ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอัพนะครับไปตัวของเลเวล4สมมุติถ้าผมอัพไอ้ตรงนี้4ทอนเนี่ยแปลว่าผมมาเพิ่มทุนแล้วนะครับเพราะว่าผมคืนทุนก่อนหน้านั้นไปแล้วตอนที่ราคามันขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูราคาด้วยนะว่าตอนนี้ราคามันเท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราอัพก่อนเหรียญพอหรือเปล่าไม่รู้นะกด จ่ายไปเลยนะครับอ่ะทีนี้ก็ รอกระเป๋ามันขึ้นมานะครับนี่นะกระเป๋า โอเคนะครับผมมี6นะครับผมตอนนี้ทอนก็ขาดแคลนสุดๆยังไม่ได้รวมนะน่าเดี๋ยว คลิปนี้ลงเสร็จแล้วรวมนะครับใครดูคลิปนี้อยู่นะครับเพื่อนๆอยากซื้อเหรียญทอนแบบปลอดภัยก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับทั้ง LINE ทั้งเฟซนะใครที่หาเฟซไม่ได้ติดต่อมาทั้งใน LINE ก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่โดนโกงนะทุกคนนะเพราะตอนนี้โจรมันมาแล้วนะครับโจรขายทอนผมเรียกว่าโจรขายทอนเลยนะครับบางคนแบบเห็น rate ที่มันแปลกๆหน่อยเพื่อนๆก็ไปซื้อกันนะครับส่วนมากไอ้พวกโจรพวกนี้แม่งรวยนะครับกว่าคนขายจริง <laughs> นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับถ้า ใครที่ไม่อยากจะลำบากนะในเรื่องของ P2P ใน Binance หรือว่าในไม่เก่งในเรื่องของ Exchange ในการโอนกระเป๋ากลัวผิดพลาดนะครับอันนี้ขายของหน่อยอ่ะโอเคนะครับก็เป็นเลเวล3แล้วก็ตอนนี้คือผมบวกมา3นะครับทุก2ชั่วโมงนะผมจะได้3ก็คือเป็น6นะครับเดี๋ยวเราจะกดในการเก็บคือผมต้องจ่าย 0.1 ด้วยนะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะครับอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเก็บเนี่ยเดี๋ยวเราเอาลองไปพิมพ์อยู่พิมพ์ในเรื่องของตัวเหรียญที่เราจะได้นะครับต่อวันคือ30เนี่ยมันได้เป็นมูลค่าเท่าไหร่นะเพื่อนๆอันนี้คือราคาเหรียญนะครับก่อนตอนที่ผมทำคลิปนะครับเริ่มทำคลิปมันอยู่ประมาณ 0.6 นะครับ 0.6 0.7 อยู่ดีเด้งขึ้นมาเกือบ1ดอลเลยนะครับก็ราคาขึ้นมา 700% ในการเริ่มน่าจะเริ่มประมาณนี้นะครับผมว่าทุกคนที่ ก็ตกใจเหมือนกันเนาะว่าอยู่ดีเป็นกระแสขึ้นมาเพราะว่ามันมีในเรื่องของตัวคิงไงนะครับแล้วเป็นได้คนเดียวไง เหมาะกับโนหนึ่งนะครับเห็นป่ะเพื่อนๆเห็นป่ะมีคนขายก็ต้องขายเลยครับใครยังไม่ขายใช่ไหมแต่อย่าลืมนะผมมีทุน4ทอนเมื่อกี้ที่ผมกดจ่ายไปนะครับอ่ะโอเคนะครับก็30นะครับผม ตามนี้เลยเพื่อนๆซิ่งมากนะครับโคตรซิ่งอ่ะแต่นับเป็นทอนก็ <laughs> อ้าว วันเดียวอย่างนั้นหรือนะครับอ่ะเพื่อนๆต้องบอกเพื่อนๆก่อนแล้วกัน สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับว่า ROI มันไม่สามารถคำนวณกับเกมสายซิ่งได้นะครับอันนี้ต้องบอกจริงๆนะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะนับเป็นวัน2วันอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เกมแนวเนี้ยไม่อยากให้นับเป็นอย่างนั้นเลยนะครับคิดว่า ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะ <laughs> โชคดีก็ถูกอะนะครับเหมือนซื้อลอตเตอรี่อะทุกวันนี้เล่นเกมแนวนี้นะครับซิ่งซิ่งอ่ะตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำการ ถอนเหรียญกันเลยดีกว่านะครับก็คือเราต้องกดอันนี้ก่อนนะครับเพื่อจ่าย 0.1 นะก็เหมือนเดิมนะครับไปหน้ากระเป๋าจ่ายเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็ตามนั้นเลยนะครับนี่กระเป๋านะครับก็รอสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะทำในคอมมันไม่ค่อย smooth เท่ากับทำในมือถือนะถ้าขั้นตอนแบบเนี้ยผมจะทำแบบในมือถือมันจะดีกว่านะครับเพื่อนๆสังเกตว่ากระเป๋ามันจะค้างแบบนี้นะครับเห็นปะ กระเป๋ามันจะชอบค้างแบบนี้นะครับแต่เราต้องรอนะครับมันจะต้องรอนะ โอเคนะครับอันนี้เราจ่าย 0.1 นะครับเพื่อแลก6นะครับตามที่มันบอกนะแล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องรอนะครับตรงนี้พยายามนะครับต้องดูอินเทอร์เน็ตดีๆนะแต่ถามว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมก็มีปัญหานะครับถ้าระบบของตัว Telegram หรือว่าตัวกระเป๋ามันดีนะครับเงินก็ไม่ได้ไปไหนหรอก นะก็สำหรับมือใหม่นะครับผมย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าถ้าใครที่เป็นมือใหม่จริงๆนะครับก็ต้อง ทำนะครับทำอย่าง ช้าๆนะครับใจเย็นๆนะถ้าไม่ได้ตรงไหนก็ทักมาถามได้นะครับโอเคนะครับอันนี้ผมเก็บเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะขายล่ะนะครับก็มันก็มีอยู่ในฟังก์ชันนี้เลยนะครับเรามีอยู่6เหรียญนะครับแล้วก็กด sell ตรงนี้เลยมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะอ่ะโอเคนะครับก็อันนี้เราจะกด max ไปเลยนะอันนี้ผมจะได้คืนมาคือ คืนมาคือ1แปลว่าอะไรครับผมเหลืออีก3ทอนเท่านั้นเองเมื่อกี้ผมเสียไป4ใช่ไหมอันนี้ผมได้กลับคืนมา1นะครับอันนี้เราจะขายไปเลยนะเพื่อจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีตัวของค่า fee นะครับ 0.6 เลยนะก็ถือว่ามันจะหักจากตัวเหรียญเราจะได้แค่ 0.99 นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นอะไรนะเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสในการเสียตรงนี้แปลว่าเราจะเสีย 0.3 นะครับในการที่เราจะกดแต่ละครั้งเนี่ยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะรีบแลกก่อนรีบแลกก่อนนะครับ <laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวมันจะเด้งกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะเด้งกระเป๋าเหมือนเดิมนี่นะ ก็จะยืนยันกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับก็ต้องรอหน่อยนะ โอเคนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า 0.2 0.3 อะไรเงี้ยแนะนำว่านานๆทีค่อยแลกก็ได้นะครับแต่ตอนนี้คือแลกตอนไหนมันก็กำไรอะนะครับ กำขี้ดีกว่ากำตด <laughs> คอนเซปต์ของเรานะครับตรงนี้เรารอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้น success นะครับแล้วก็เหรียญมันจะหายไปมันจะเข้ามาทอนของเรานะครับก็สำหรับใครดูอยู่คลิปนี้นะครับก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับสามารถทักมาซื้อทอนได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมตอนนี้คือเป็นพ่อค้าขายทอนเต็มตัวแล้วนะครับก็เพื่อความสบายใจเพื่อนๆนะครับเครดิตแน่นๆนะอย่าไปเสียเงินให้กับโจรนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะก็ตอนนี้คือมันหนักจริงนะครับหลายๆคนคือแบบ มาพูดให้ผมฟังแล้วแบบเสียเงินโหหลักพันหลักร้อยนะครับหลักพันขึ้นกันทั้งนั้นเลยอ่ะเสียให้กับโจรนะครับอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับเงินก็เข้าเรียบร้อยแล้วอ่ะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวของเกมหมู่บ้านนะครับเรียกว่าหมู่บ้านแล้วกันจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ Villages TonVillages นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเอาถึงเลเวล3พอนะไม่ต้องไปถึง ต่อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาไอมันยืดเยื้อนะครับให้คืนทุน4แล้วก็ค่อยกินไปเรื่อยๆเลยนะครับหลังจากนี้ส่วนในเรื่องของตัวบ้านนะครับก็มาลุ้นกันว่าเฮ้ยมันมีคนไปสู้แล้วหรอ ตอนนี้91แล้วนะครับราคาขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่มีใครยอมใครเลยวะ <laughs> ไม่รู้นะกระเป๋าคนนี้คือใครนะครับใครที่เป็นโนหนึ่งนะครับก็ลองมาพิมพ์บอกกันได้นะอ่ะโอเคนะครับสุดท้ายนี้นะครับเงินอยู่เพื่อนๆนะครับอยู่ในกระเป๋าเพื่อนๆก็ดูเพื่อความสนุกเพื่อความ entertain แล้วเพื่อดูในเรื่องของเกมซิ่งเกมหาเงินอะไรแบบนี้แล้วกันนะครับก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะไม่ได้ให้เพื่อนๆนะครับลงทุนในเรื่องของ พวกนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าของแบบนี้มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องของต่างๆนะครับไม่มีอะไรยืนยันว่าวันนี้ผมลงคลิปไปแล้วแล้วพรุ่งนี้มันจะปิดนะครับก็ย้ำนะครับมีสตินะครับอยู่กับสติให้มากๆอยู่กับเงินที่เรามีนะครับพอใจที่เราได้แค่นี้ก็สบายในการเล่นเกม NFT เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ